Awas, Kang, awas, Kang. Oh, astagfirullahaladzim, ya bok. Aduh.
Maaf, maaf banget, sampai lupa masang stiker loh.
Assalamualaikum, waalaikumsalam ya holm hodam. Assalamualaikum, waalaikumsalam ya holm hodam.
สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ถ้าโลกนี้ไม่มีผี มันก็ย้อนแย้งกับความเชื่อที่ว่ามีวิญญาณ ถ้าโลกนี้ไม่มีสัตว์ มนุษย์ก็คง ขาดสารอาหารตายกันเพียบ ไม่มีอะไรที่แน่นอน ขนาดฝนยังตกไม่เท่ากัน และเพื่อนๆล่ะครับเชื่อว่า มีผีอยู่จริงหรือไม่
Astagfirullahaladzim, ya bok. Aduh.
ขอให้ใช้วิจารณญาณ และหากเพื่อนๆท่านไหนกลัวผี ชวนเพื่อนมาร่วมทีมด้วยละกัน เพราะต่อจากนี้อาจจะมีทั้งผีและเห็นผีทั้งคลิปเลย ก่อนชมก็ขอคนละ1ไลค์ให้ทีมงานแอดด้วย ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลย ว่ากันว่าบนอากาศก็มีสิ่งมีชีวิต และใต้ดินก็มีนับล้านที่เรามองไม่เห็น รวมทั้งในป่า ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่ามีสิ่งมีชีวิตมากมาย รวมทั้งผีก็อาจจะมีรวมอยู่ด้วย โดยคลิปนี้นะครับ เป็นการถ่ายคลิปจากนักล่าท้าผีคนหนึ่ง ที่ชอบสำรวจป่า ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ เขาส่องไปโดนเข้าที่ต้นไม้ใหญ่ ปรากฏบางสิ่งที่มีลักษณะส่วนหนึ่งคล้ายมนุษย์ และบางส่วนก็ห่อด้วยผ้าสีขาวเปื้อนดิน ดูน่าขนลุกเป็นอย่างมาก ดวงตาของมันเกือบจะถลนออกมาจากเบ้า ท่ามกลางบรรยากาศที่น่าวังเวง บริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ดูเหมือนว่าสิ่งนั้นมีท่าทีตกใจเล็กน้อย เหมือนเพิ่งตื่นจากการจำศีลอะไรแบบนั้น และได้ทำท่าทางท้าทายชายคนนี้ มันกดดันเขา จากนั้นเขาก็เริ่มกลัว จนที่สุดแล้วก็รีบวิ่งออกไปจากที่นั้นทันที
Awas Kang, awas Kang. Astagfirullahaladzim, ya bok. Aduh, ya Allah, astagfirullahaladzim. Itu iri kakang, itu iri kakang.
มันเหมือนพลังงานบางอย่างที่แพร่ออกมาทำให้ร่างกายของชายคนนี้อ่อนแออย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็พาตัวเองวิ่งหนีทันที ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นคลิปหนึ่งที่น่ากลัวมากเลยทีเดียวนะแอดว่าเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไร มันคืออะไรกันแน่ก็บอกกันได้คลิปนี้นะครับได้เกิดขึ้นในขณะที่แม่บ้านคนหนึ่งทำความสะอาดกระจกบ้านแบบผิวเผินในช่วงเวลากลางคืน โดยที่ไม่รู้เลยว่าภายใต้กระจกนั้นมันจะมีบางสิ่งที่น่ากลัวมาก ไม่ว่าจะโชคชะตาเล่นตลกกับเธอหรือเปล่า ในจังหวะหนึ่ง เธอเผลอไปเปิดประตู มันได้มีบางสิ่งพุ่งเข้าใส่ ลักษณะเหมือนเด็กผู้หญิงใส่เสื้อผ้าขาว ผมยาวมากห้อยลงมา จ้องมองเธออย่างน่ากลัว จนเธอนั้นตกใจรีบวิ่งออกไปจากห้องดังกล่าวอย่างรวดเร็ว ขอให้ทุกคนดูดีๆมันเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด และที่น่ากลัวก็คือเหตุการณ์นี้นะครับ สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน เห็นชัดเลยทีเดียว ก่อนที่บางสิ่งบางอย่างที่พุ่งเข้าใส่ มันจะหายตัวไปอย่างลึกลับ ในจังหวะที่เธอคนนั้นก็วิ่งหนีไปแล้ว ลึกๆในใจเหมือนว่าสิ่งที่ปรากฏตัวนั้นมันไม่มีเจตนาอื่น นอกจากว่าทำร้ายจิตใจคนกลัวผี เหมือนเธอคนนี้ก็เป็นได้ เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไร กับเรื่องราวน่ากลัวนี้ก็บอกกันด้วย ลึกๆแล้วนะครับ ว่ากันว่าผีเนี่ยก็มีจิตสำนึก เพื่อไม่ให้มนุษย์ตกใจ มีหลายเหตุการณ์ ที่อธิบายไม่ได้ และที่ว่ากันว่าเกิดขึ้นจากพลังงานบางอย่าง อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ ชิงช้าแกว่งไปเอง มันเกิดขึ้นในยามค่ำคืน บริเวณสถานที่ที่ไม่มีใคร นอกจากจะแกว่งไปมาแล้ว มันก็เล่นอยู่แบบนั้น เป็นเวลานาน ที่ได้เกิดขึ้นในสนามเด็กเล่นแห่งหนึ่ง ในช่วงเวลา ที่ไม่มีใครแวะมาเล่นแล้ว ถ้านี่เป็นผีมาเล่นจริงก็คงเป็นผีตนเดียวนะแอดว่า เพราะมีแต่ชิงช้า ชิ้นเดียว ที่แกว่งไปมาหรือสั่นไหว อยู่ในกล้องวงจรปิดนี้ โดยเหตุการณ์ ถูกบันทึกภาพหลายนาที ก่อนที่ชิงช้าดังกล่าวจะค่อยๆหยุดเองครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไร ก็บอกพวกเราด้วยนะครับ อาจจะเป็นผีก็เป็นได้ ลองตัดสินใจกันดูนะครับเพื่อนๆ วิญญาณผู้หญิงที่น่ากลัวมาก เหตุการณ์ในคลิปนี้
Maaf, maaf banget sampai lupa masang stiker lu.
เกิดขึ้นกับ ชายคนหนึ่ง ครับ
Maaf, maaf banget sampai lupa masang stiker lu.
ที่เดินถ่ายคลิป และทำท่าทีลบหลู่ บ้านผีไตโหงแห่งหนึ่งในประเทศอินโดนีเซีย และแน่นอนว่าไม่มีอะไรประกันความปลอดภัยจากสิ่งเหนือธรรมชาติที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้มาอย่างยาวนาน และเขาก็เจอเข้ากับตากับสิ่งนี้ ที่ดูเหมือนยืนอยู่ตรงทางที่เขาเดินผ่าน
Maaf, maaf banget sampai lupa masang stiker lu.
มีลักษณะเป็นผู้หญิงตัวสูงมาก สูงกว่าปกติท่าทางน่ากลัว ทำตาโบใส่เขา ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต
Maaf, maaf banget sampai lupa masang stiker lu.
กันเลยทีเดียว ครับ ถ้าหากว่าสิ่งนี้เป็นผีไตโหงจริงๆแล้วก็ถือว่าน่ากลัวมากๆ เพื่อนๆล่ะครับคิดอย่างไรแต่ก็มีบางคอมเมนต์นะครับที่ว่า
Maaf, maaf banget sampai lupa masang.
สิ่งนั้นดูไม่ขยับเลยนะหรือที่จริงแล้วอาจจะเป็นแค่หุ่นโชว์หรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามเขา จึงรวบรวมความกล้าอีกครั้งเข้าไปดู กลับต้องเจอกับเงาลึกลับเดินไปเดินมา อย่างน่าขนลุก โดยที่ไม่มีหุ่นผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้ว จุดนี้ทำให้เขาตกใจกลัว และรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว เขาก็รีบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไร ผีหรือเปล่าเนี่ยก็บอกกันได้ น่ากลัวเป็นอย่างมาก ผีน้อยเข้าเก็บถั่ว โดยมีความเชื่อหนึ่งครับเพื่อนๆ โดยเป็นสังคมเล็กๆ
Assalamualaikum, waalaikumsalam, ya harum hodam.
ของคนในสังคมอินโดนีเซียนะครับที่ว่าพวกเขามีความเชื่อถ้ามีสิ่งของที่อยู่ในบ้านหายไปอย่างลึกลับอะไรแบบนั้น หรือหายไปเฉยๆ ซึ่งเขาเชื่อว่ามันมีผีชนิดหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่าตุยลจะขโมยของพวกเขาไป ซึ่งจากในคลิปนี้นะครับ ดูเหมือนว่าพวกเขาทำพิธีแปลกๆ โดยมีหมอผีคนหนึ่งโปรยถั่วและเม็ดข้าว เขาโปรยลงไปไม่นานนักบริเวณหน้าประตู ถ้าดูดีๆแล้วนะครับ มันได้ปรากฏบางสิ่งคล้ายเด็กตัวน้อย เดินเก็บถั่วก่อนจะหายตัวไปอย่างลึกลับ และน่ากลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนครับ ปรากฏตัวครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์ และอีกครึ่งไม่ชัดเจน ดูเหมือนเป็นภาพเปื้อนดินเข้ามาเก็บถั่ว บริเวณหน้าประตู และก็หายไปเลย เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไร เด็กตัวน้อยๆในคลิปนี้เป็นผีหรือเปล่าก็บอกกันได้
Haram ghaib, ya haramul jasad, ya rijal gaib, tunjukkan eksistensi kalian. Hadir. Real lah ki masa editan PA tuh. Nih, bentar lagi hadir nih. Bismillahirrahmanirrahim. Pat sidoida. Jangan eksisten sekali.
ก็ไม่รู้นะครับเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ประเทศอินโดนีเซียเชื่อว่ายังมีอะไรแปลกๆอีกมากมายครับ และเชื่อว่าเป็นประเทศที่มีผีจริงๆนะ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเทศนี้ก็บอกกันได้ แต่ก็หนีไม่พ้นวิจารณญาณนะครับเพื่อนๆ บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจ และไม่มีอะไรที่แน่นอนบนโลกใบนี้ อย่างไรก็ดีหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากคนละ1ไลค์ให้พวกเราด้วย ไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Maaf, maaf banget sampai lupa masang stiker loh.